มา แพทองธารยืนรออยู่ กระเป๋าเดินทางถูกวางข้างๆแสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านกระจก คนรอบข้างกำลังรีบเร่ง กลิ่นกาแฟสดลอยมา จู่ๆเสียงฝีเท้าดังขึ้น เร็วและหนัก หันไปมอง ชายชุดดำหลายคนเดินเข้ามาจากทุกทิศทาง สายตาทุกคู่จับจ้อง ความเงียบเข้าปกคลุม ความร้อนเผาแล่นขึ้นมา ไม่ใช่จากอากาศ หัวใจเต้นแรง เสียงหายใจของตัวเองดังในหู มือหนึ่งจับกระเป๋าแน่น อีกมือหนึ่งกำไว้ มีคนตะโกน ไม่ใช่ภาษาไทย นักท่องเที่ยวเริ่มมอง โทรศัพท์ถูกยกขึ้นมา เสียงชัตเตอร์ดังถี่ ทุกคนยืนนิ่ง แพทองธารถูกล้อม ไม่มีทางหนี ดวงตาของเธอเบิกกว้าง มองไปยังประตูทางออก ความหวังริบหรี่ หนึ่งในชายชุดดำก้าวเข้ามา ใกล้ขึ้น ใบหน้าเย็นชา ไม่มีอารมณ์ เขายื่นมือออกมา เพื่อจะอะไรบางอย่างกระทบเข้าที่แขนของแพทองธาร ไม่ใช่การจับกุม แต่เป็นบางอย่างที่นุ่มนวล เธอหันกลับไป มองไปที่มือของชายคนนั้น สิ่งนั้นไม่ใช่โซ่ตรวน แต่เป็นกุหลาบสีแดงเข้มดอกหนึ่ง ก้านยาวเรียว มีหยดน้ำเกาะอยู่บนกลีบ ความตึงเครียดที่แขวนอยู่เมื่อครู่พลันสลายไป เสียงฮือฮาดังขึ้น คล้ายกระแสไฟฟ้าที่แล่นผ่านผู้คน นักท่องเที่ยวที่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาต่างลดมันลง และยกขึ้นใหม่ ภาพถ่ายไม่ได้เป็นภาพจับกุม แต่เป็นภาพชายชุดดำมอบดอกกุหลาบให้ผู้หญิงที่ดูสับสน แพทองธารจ้องมองดอกไม้นั้น ความร้อนที่ใบหน้ากลายเป็นความเย็นวาบ ความอับอายเข้าปกคลุม นี่ไม่ใช่การจับกุม แต่มันคืออะไรกันแน่ ชายคนนั้นโน้มตัวลง พูดเสียงเบาเรียนคุณแพทองธารคุณหญิงท่านสั่งให้ดูแลความปลอดภัยของท่านตลอด 24 ชั่วโมงและให้มอบดอกไม้นี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ท่านว่าความปลอดภัยจากนี้ไปคือสิ่งสำคัญที่สุดคำพูดนั้นไม่เป็นมิตร มันเหมือนคำสั่ง เหมือนการยึดอำนาจ ดวงตาของเธอไม่ได้มองที่ดอกกุหลาบ แต่มองไปที่ดวงตาของชายคนนั้น มันว่างเปล่า ไร้ซึ่งความรู้สึก คล้ายหุ่นยนต์จากนั้นชายอีกคนหนึ่งก้าวออกมา เขาถือกล่องกำมะหยี่สีดำใบเล็ก เปิดออก ภายในมีเข็มกลัดรูปดอกบัว มันเป็นงานฝีมือที่ละเอียดอ่อน สลักด้วยทองคำบริสุทธิ์ นักท่องเที่ยวต่างส่งเสียงชื่นชม พึมพำกับเพื่อนๆ โอ้มันสวยงามมาก นี่คือเรื่องเซอร์ไพรส์หรือเปล่า แพทองธารยังคงยืนนิ่ง เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เธอรับกุหลาบมาด้วยมือที่สั่นเทา กลิ่นหอมของมันปะปนกับกลิ่นอากาศในห้องโถง ความรู้สึกไม่สบายใจค่อยๆก่อตัวขึ้น นี่คือการประกาศ ไม่ใช่การปกป้อง ชายชุดดำคนแรกก้าวถอยหลัง อีกคนเข้ามารับกระเป๋าเดินทางของเธอ โดยไม่ขออนุญาต นักท่องเที่ยวต่างพากันถ่ายภาพอีกครั้ง นี่เป็นภาพที่สมบูรณ์แบบสำหรับข่าว การต้อนรับที่เกินจริง ความอลังการที่น่าอึดอัด เธอรู้สึกเหมือนเป็นนักแสดง ในละครเวทีที่เธอไม่เคยตกลงจะเล่น เธอถูกพาเดิน ไม่ได้ถูกบังคับ แต่ไม่มีทางเลือก ชายชุดดำเปิดทาง เดินนำหน้าและตามหลัง สร้างกำแพงที่มองไม่เห็น ผู้คนหลบให้ ด้วยความสงสัย ด้วยความหวาดกลัวเล็กน้อย ด้วยความอยากรู้ สายตานับร้อยคู่จับจ้องเธอ ทุกการเคลื่อนไหว ทุกการแสดงออก เธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนลวดที่บางเฉียบ กล้องวิดีโอจากนักท่องเที่ยวตามติด แฟลชจากกล้องถ่ายรูปสว่างวาบ ในแสงสว่างนั้น เธอเห็นเงาของตัวเอง เป็นภาพเงาของคนที่กำลังถูกพรากอิสรภาพไป อย่างสุภาพ อย่างสง่างาม อย่างไม่สามารถปฏิเสธได้ พวกเขาเดินผ่านร้านค้า ผ่านร้านอาหาร ผ่านผู้โดยสารที่รีบเร่ง ทุกคนหยุดนิ่ง มองดูขบวนนี้ มีหญิงชราคนหนึ่งทำกระเป๋าหล่น ชายชุดดำคนหนึ่งเดินผ่านเธอไปโดยไม่สนใจ แพทองธารเห็นภาพนั้น ความไม่เป็นมนุษย์ ความเยือกเย็น เธอพยายามยิ้ม พยายามทำตัวเป็นปกติ แต่ริมฝีปากของเธอกลับแข็งทื่อ เธอรู้สึกถึงลมหายใจที่สั้นลง อากาศในปอดมีน้อยลง เมื่อเดินถึงทางออก รถตู้สีดำคันใหญ่จอดรออยู่ ไม่ได้มีเพียงคันเดียว แต่มี3 คัน เรียงเป็นแถว ประตูเปิดออกอย่างพร้อมเพรียง ชายชุดดำคนหนึ่งโบกมือเชิญเธอขึ้นรถ ไม่ใช่รถของเธอ เธอรู้ แต่ก็ไม่มีทางเลือก ความอึดอัดนี้ ความรู้สึกถูกควบคุม มันเลวร้ายยิ่งกว่าการถูกจับกุมจริงๆ เพราะอย่างน้อยการถูกจับก็มีเหตุผล แต่นี่ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำถามที่ถามได้ เธอก้าวเท้าขึ้นรถ เสียงประตูปิดลงดัง ชึบ นุ่มนวล แต่เด็ดขาด เสียงของโลกภายนอกถูกตัดขาด กล้องของนักท่องเที่ยว เสียงพึมพำ ใบหน้าที่ประหลาดใจ หายไป แทนที่ด้วยความเงียบสนิท ในรถ มีกลิ่นหนังใหม่ และกลิ่นหอมเย็นของดอกลิลลี่ ที่เบาะฝั่งตรงข้าม มีหญิงสูงวัยคนหนึ่งนั่งอยู่ ใบหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตาฉายแววรู้ทันทุกอย่าง แพทองธารจ้องมองเธอ มองลงไปที่มือของหญิงชรา มือที่ไม่ได้กำดอกกุหลาบ แต่กำลังลูบไปบนหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือที่ไม่มีชื่อเรื่อง มีเพียงสัญลักษณ์ดอกบัว เหมือนกับเข็มกลัดที่ชายคนนั้นมอบให้เธอ หญิงชราส่งยิ้มบางเบา เป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้อบอุ่น แต่เต็มไปด้วยอำนาจ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอย่างเป็นทางการนะลูก เสียงของเธอเย็นเฉียบ และนั่นคือตอนที่แพทองธารรู้ การจับกุมไม่ได้เกิดขึ้นที่สนามบิน แต่เกิดขึ้นในห้องโถงนั้น ในแสงสว่างของกล้องถ่ายรูป และจะไม่มีวันจบลง มันเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอย่างเป็นทางการนะลูก เสียงของหญิงชราเย็นเฉียบ ประโยคนั้นทำให้แพทองธารชาไปทั้งตัว ครอบครัว นี่ไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ใช่เรื่องโรแมนติก เธอรู้สึกถึงความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ ที่เป่ามาปะทะผิวหน้า กลิ่นของลิลลี่ในรถเริ่มทำให้รู้สึกวิงเวียน มันเป็นกลิ่นหอมที่มากเกินไป เหมือนพยายามจะกลบกลิ่นอื่น คุณหมายถึงอะไรคะ เสียงของเธอแผ่วเบา เธอพยายามให้มันดูมั่นคง แต่ก็ทำไม่ได้ หญิงชราหัวเราะเบาๆ เป็นเสียงที่คล้ายกับใบไม้แห้งเสียดสีกัน ก็เหมือนที่ลูกเห็นเราอยู่กับลูกไม่ว่าลูกจะอยู่ที่ไหน จากนี้ไปลูกคือส่วนหนึ่งของเรา ความปลอดภัยที่ลูกเห็นที่สนามบินนั่นคือตัวอย่างเล็กๆ แพทองธารขยับตัว รู้สึกเหมือนถูกอัดอั้น เหมือนปลาในตู้แก้ว เธอพยายามรวบรวมสติ นี่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ฉันไม่ได้ยินยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้น หญิงชราเอนกายพิงเบาะ ดวงตาของเธอจับจ้องที่แพทองธาร มันลึกเกินกว่าจะเข้าใจ ลูกมีอิสรภาพแน่นอน แต่ในโลกที่อันตรายนี้อิสรภาพต้องมาพร้อมกับการปกป้อง และเราคือผู้ปกป้อง เราคือผู้ที่รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับลูก รถตู้เริ่มเคลื่อนตัว เงียบสงบ smooth หน้าต่างเป็นกระจกทึบ แพทองธารมองไม่เห็นโลกภายนอก เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในกล่องที่ปิดสนิท หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงขึ้น ความรู้สึกที่อึดอัดนี้ มันไม่ใช่แค่การถูกควบคุม แต่มันคือการถูกกลืนกิน จากข่าวที่ดังไปทั่ว จากนักท่องเที่ยวที่ถ่ายคลิป เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของการถูกครอบครองโดยบางสิ่งบางอย่าง ชายชุดดำด้านหน้าหันมามอง เพียงชั่วครู่ แล้วหันกลับไป เขาไม่พูดอะไร แค่สบตา และในแววตานั้น เธอเห็นความว่างเปล่าอีกครั้ง นี่ไม่ใช่การอารักขา นี่คือการควบคุม และทุกคนในรถนี้ รวมถึงคนขับ คือเครื่องจักรที่ทำตามคำสั่ง แพทองธารก้มลงมองดอกกุหลาบในมือ มันเป็นดอกไม้ที่สวยงาม แต่กลีบดอกดูเหมือนใบมีด กลิ่นหอมของมันตอนนี้เหมือนกลิ่นช้าบะฉวย เธอวางมันลงบนเบาะ คุณหญิงพวกคุณคือใคร เธอพยายามรวบรวมความกล้า คำถามนั้นถูกถามออกไป หญิงชราหัวเราะอีกครั้ง เสียงแหบแห้ง ลูกก็รู้ เราคือครอบครัว เราคือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ เราคือคนที่รู้ว่าใครคือศัตรูที่แท้จริงของลูก และเราก็กำจัดมันให้สิ้น น้ำเสียงของเธอเปลี่ยนไป เป็นความเด็ดขาด เป็นความอำมหิตที่ซ่อนอยู่ แพทองธารตัวสั่น คำว่ากำจัดทำให้ขนลุก เธอรู้สึกได้ถึงอำนาจที่มองไม่เห็น อำนาจที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง อำนาจที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ คุณหญิง แพทองธารเรียกชื่อ แต่เธอไม่รู้ชื่อจริงๆของหญิงชรา ฉันต้องการกลับบ้าน ต้องการกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ หญิงชราส่ายหน้าช้าๆ ชีวิตของลูกจากนี้ไปจะไม่ปกติอีกต่อไป ลูกคือสัญลักษณ์ลูกคือหน้าตา จากนี้ไปทุกการตัดสินใจจะไม่ใช่ของลูกเพียงคนเดียว แต่จะเป็นของครอบครัว แพทองธารกัดริมฝีปาก ความโกรธเริ่มเข้ามาแทนที่ความกลัว ความไม่ยุติธรรมนี้ เธอไม่ใช่หุ่นเชิด เธอพยายามจะเอื้อมมือไปที่ประตูรถ แต่ถูกชายชุดดำที่นั่งข้างๆคว้าข้อมือไว้ นุ่มนวล แต่แข็งแรง เขาไม่ได้ออกแรง เพียงแค่จับไว้แน่น เพื่อบอกเธอว่าเธอทำไม่ได้ ความโกรธของเธอถูกกักไว้ เหมือนไอน้ำในภาชนะที่ปิดสนิท และไม่มีทางระบาย รถแล่นไปเรื่อยๆ ผ่านถนนที่เงียบสงบ ออกนอกเมือง เธอสัมผัสได้จากความเร็ว และเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบสนิท ความหวังที่จะลงจากรถเริ่มจางหายไป นี่คือทางเดียว ทางเลือกเดียว เมื่อรถจอด ไม่มีเสียงใดๆ ความเงียบที่น่ากลัว ชายชุดดำคนหนึ่งเปิดประตู อีกคนหนึ่งเปิดประตูฝั่งตรงข้าม แพทองธารถูกเชิญลงจากรถ ในความมืดที่ปกคลุม เธอเห็นเงาของบ้านหลังใหญ่ เหมือนปราสาท เงียบสงัด และเต็มไปด้วยความลับ ประตูไม้สักขนาดใหญ่เปิดออก ไม่ใช่จากคอน แต่จากกลไกบางอย่างที่ทำงานอัตโนมัติ กลิ่นของลิลลี่ลอยออกมา ในแสงสลัวสลัว แพทองธารเห็นภาพวาดขนาดใหญ่ แขวนอยู่บนผนัง ภาพวาดของผู้หญิงคนหนึ่ง สวยงาม แต่ดวงตาว่างเปล่า และเธอรู้ในทันที ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น นั่นคือแม่ของเธอ ที่หายสาบสูญไปนานแล้ว ความลับทั้งหมดกำลังจะเปิดเผย และการจับกุมที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น แพทองธารก้าวลงจากรถ ความชื้นของยามค่ำคืนปะทะกับผิว สายตาจับจ้องไปที่ภาพวาดนั้น ภาพของหญิงผู้เป็นแม่ของเธอ แขวนอยู่บนผนังอย่างสง่างาม แต่ดวงตาของแม่ในภาพ ว่างเปล่า เหมือนกับดวงตาของชายชุดดำทุกคอง เธอรู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อต ความทรงจำที่เธอมีเกี่ยวกับแม่ รอยยิ้มที่อบอุ่น อ้อมกอดที่ปลอบโยน เรื่องเล่านิทานก่อนนอน ทุกอย่างถูกฉีกทิ้ง เป็นไปไม่ได้ เสียงของเธอสั่นเครือ คุณหญิงนี่หมายความว่าอย่างไร หญิงชราก้าวมาหยุดข้างๆเธอ ไม่พูดอะไร เพียงแต่มองไปที่ภาพวาดนั้น ลูกมีตาลูกก็เห็น แม่ของลูก เธอคือผู้ที่นำแสงสว่างมาสู่พวกเรา เธอคือผู้กอบกู้ผู้ที่ได้รับเลือก คำพูดนั้นยิ่งทำให้แพทองธารสับสน ไม่จริงแม่ของฉันไม่ได้เป็นแบบนี้ หญิงชราหันมา ในความมืดสลัว รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเป็นรอยยิ้มที่รู้ทุกอย่าง ลูกไม่เคยรู้จักแม่ของลูกจริงๆไม่มีใครที่รู้จัก เราคือผู้ที่ปกป้องเธอเหมือนที่เราจะปกป้องลูก แพทองธารก้าวถอยหลัง ความรู้สึกที่ถูกหลอก ความรู้สึกที่ความเชื่อทั้งหมดถูกทำลาย มันเลวร้ายยิ่งกว่าความกลัว ความโกรธแล่นขึ้นมา แล้วทำไมแม่ถึงหายไป ทำไมถึงทิ้งฉัน หญิงชราถอนหายใจ เธอทำเพื่อเราทุกคน เพื่ออนาคตของลูก เพื่อปกป้องความลับของเรา ความลับที่ตอนนี้เป็นของลูกแล้ว ประตูขนาดใหญ่ปิดลง ดัง ตึง เสียงสะท้อนในโถงทางเดินก้องกังวาน แพทองธารหันไปมอง โลกภายนอกถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์ เธอถูกขังอยู่ในที่แห่งนี้ ในสถานที่ที่ทุกอย่างเป็นเรื่องโกหก หญิงชราก้าวเดินนำมาเถอะลูกต้องเรียนรู้ ลูกต้องพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง เธอเดินตามไป เหมือนคนในภวังค์ ทางเดินยาวและกว้าง บนผนังมีภาพถ่ายเรียงราย ภาพถ่ายของผู้หญิง จากรุ่นสู่รุ่น แต่ละคนสวมเข็มกลัดดอกบัว แต่ละคนมีดวงตาที่ว่างเปล่า แพทองธารสัมผัสได้ถึงอดีตที่หนักอึ้ง ที่นี่คือที่ที่ผู้กอบกู้ถูกสร้างขึ้น พวกเขาเดินมาถึงห้องโถงใหญ่ มีโต๊ะยาวตั้งอยู่ตรงกลาง มีเก้าอี้มากมาย แต่ไม่มีใครอยู่ นี่คือห้องที่ครอบครัวของเราพบปะกัน ทุกการตัดสินใจทุกย่างก้าวเกิดขึ้นที่นี่ เสียงของหญิงชราดังสะท้อน ราวกับเธอเป็นประธานในที่ประชุม และเธอก็พาเธอเดินเข้าไปในห้องถัดไป ห้องสมุด หนังสือมากมายเรียงรายบนชั้นสูงเสียดฟ้า กลิ่นกระดาษเก่าลอยอบอวน แต่หนังสือเหล่านั้นดูแปลกไป ไม่มีชื่อเรื่อง มีเพียงสัญลักษณ์ดอกบัว นี่คือความรู้ของเรา ความลับที่ถูกส่งต่อ เป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครเคยได้ยิน เป็นแผนการสำหรับอนาคตที่ไม่มีใครเคยเห็น เธอเดินผ่านไป มือของเธอค่อยๆลูบไปบนสันหนังสือ แพทองธารรู้สึกเย็นวาบที่ปลายนิ้ว ความลับทั้งหมดอยู่ในนี้ ความลับที่ทำให้แม่ของเธอหายไป และตอนนี้ ความลับนั้นก็เป็นของเธอ พวกเขามาถึงอีกห้อง เป็นห้องที่มืดมิด หน้าจอคอมพิวเตอร์นับร้อยเปิดอยู่ แสดงภาพจากกล้องวงจรปิด ทั่วโลก เรามองเห็นทุกอย่าง เราได้ยินทุกคำพูด ไม่มีสิ่งใดที่หลุดรอดจากสายตาของเรา แม้กระทั่งการสนทนาของลูกกับเพื่อนสนิทหรือความฝันในยามค่ำคืน ความรู้สึกเหมือนถูกมองเห็น ความรู้สึกที่ถูกเปลือย เข้าโจมตีแพทองธาร เธอแทบจะหายใจไม่ออก ความอับอาย ความเกลียดชัง มันผุดขึ้นมา เธอหันไปมองหญิงชรา พวกคุณคือปีศาจ เสียงของเธอแผ่เสียง หญิงชราไม่สะทกสะท้าน เธอเพียงแค่ยิ้ม ปีศาจหรือผู้ช่วยชีวิต มันขึ้นอยู่กับมุมมอง และจากนี้ไปมุมมองของลูกจะเป็นมุมมองของเรา ในห้องนั้น แพทองธารเห็นภาพตัวเองที่สนามบิน ภาพถ่ายจากกล้องของนักท่องเที่ยว มุมที่เธอยิ้ม และมุมที่เธอหวาดกลัว ทุกอย่างถูกบันทึกไว้ เพื่อการวิเคราะห์ เพื่อการควบคุม เธอไม่ใช่คอง แต่เป็นข้อมูล หญิงชราเดินนำต่อไป มาหยุดที่หน้าห้องสุดท้าย ประตูทำจากเหล็กกล้า หนาและหนัก มีสัญลักษณ์ดอกบัวแกะสลักอยู่ตรงกลาง นี่คือห้องที่จะเปลี่ยนลูก ห้องที่ลูกจะเข้าใจว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ แพทองธารสั่นสะท้าน ความกลัวแบบใหม่ ความกลัวที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ประตูเปิดออก กลิ่นหอมของลิลลี่บวน ในห้องนั้น มีกระจกขนาดใหญ่ เป็นกระจกเต็มตัว และมีชุดเสื้อผ้าสีขาวบริสุทธิ์วางอยู่บนเตียง พร้อมกับเข็มกลัดดอกบัว หญิงชราหันมา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ถึงเวลาที่ลูกจะกลายเป็นเธอคนนั้น ผู้กอบกู้ และในตอนเช้าลูกจะตื่นขึ้นมาเป็นคนใหม่ คนที่ไม่มีอดีต มีเพียงอนาคต แพทองธารมองตัวเองในกระจก มองใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกลัว และรู้ว่านี่คือจุดจบของเธอคนเก่า และจุดเริ่มต้นของอีกคน ที่เธอไม่เคยอยากจะเป็น แต่ไม่สามารถหลีกหนีได้ การจับกุมได้สมบูรณ์แล้ว ถึงเวลาที่ลูกจะกลายเป็นเธอคนนั้น ผู้กอบกู้ และในตอนเช้าลูกจะตื่นขึ้นมาเป็นคนใหม่ คนที่ไม่มีอดีต มีเพียงอนาคต แพทองธารมองตัวเองในกระจก มองใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกลัว ความจริงทั้งหมดที่ถูกเปิดเผย ความลับของแม่ ความลับของตัวเอง ทุกอย่างมารวมกัน ความรู้สึกต่อต้านค่อยๆเลือนหายไป ไม่ได้เพราะยอมแพ้ แต่เพราะความเหนื่อยล้า เธอเดินเข้าไปในห้อง แต่ที่เนื้อผ้าของชุดสีขาวบริสุทธิ์ มันนุ่มนวล แต่เย็นชา เหมือนความจริงที่กำลังรออยู่ เธอหยิบเข็มกลัดดอกบัวขึ้นมา มันเย็นเฉียบในฝ่ามือ สะท้อนแสงไฟที่สลัว เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เครื่องประดับ นี่คือตราประทับ ตราประทับของการเป็นคนใหม่ เธอถอดชุดเก่าออก ทีละชิ้น เหมือนกำลังลอกคราบ เหมือนกำลังทิ้งตัวตนเก่า ตัวตนที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝัน แล้วสวมชุดสีขาว มันพอดีกับตัวเธอ เหมือนถูกออกแบบมาเพื่อเธอโดยเฉพาะ เหมือนทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว หญิงชราเดินเข้ามา มองดูเธอด้วยความพึงพอใจ ลูกดูเหมือนแม่ของลูก แพทองธารไม่ตอบ เธอยืนอยู่หน้ากระจก มองตัวเอง คนในกระจกไม่ใช่เธอ คนนั้นมีแววตาที่สงบ ไม่มีความกลัว ไม่มีความโกรธ ไม่มีอารมณ์ใดๆ เหมือนภาพวาดของแม่ เหมือนกับชายชุดดำ เธอเอื้อมมือขึ้นมา ติดเข็มกลัดดอกบัวที่หน้าอก มันเย็น เหมือนน้ำแข็ง แต่ความเย็นนั้นไม่ได้ทำให้เธอสั่นสะท้าน มันทำให้เธอรู้สึกชา ทุกอย่างที่เคยรู้สึก ความสุข ความเศร้า ความรัก ความเจ็บปวด ถูกกลบฝังไว้ใต้ชั้นความเย็นนั้น เมื่อเข็มกลัดถูกติด เธอก็ไม่ใช่แพทองธารคนเดิมอีกต่อไป เธอคือคนใหม่ ผู้ที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่ เพื่อเดินตามเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ เธอหันกลับไปมองหญิงชรา ยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มที่ไม่ถึงดวงตา ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วค่ะ เสียงของเธอราบเรียบ เหมือนสายน้ำที่นิ่งสงบ เหมือนทุกอย่างจบลง แต่ในความเงียบนั้น เธอก็รู้ การจับกุมได้สมบูรณ์แล้ว และโลกกำลังจะได้รู้จักผู้กอบกู้คนใหม่ แต่ไม่มีใครรู้ว่า ผู้กอบกู้คนนั้น ได้สูญเสียตัวเองไปแล้ว